มาเด้ มาเด้ มาปลานี้เด้ กิกกี้ทำแกงฉู่ฉี่ให้คุณนายกินหลาววันนี้ แต่ก่อนที่ทำแกงฉู่ฉี่แม่ครัวต้องสวยงามพรับๆ ก่อน เฮ้ แลตา คุชชั่นนามิตลับสีชมพูนี้ ทำถึงแค่แล้ว กิกกี้ได้มาจากเซเว่นนะคะ กิกกี้หันใช้เบอร์ 1 เปิดเข้ามาแลพับข้างในค่ะ สีชมพูหวานแหววน่ารัก ต้อนรับวันวาเลนไทน์เลย บ่าวคนไหนถ้าเกิดว่าไม่รู้ซื้ออะไรให้สาวในวันวาเลนไทน์หัน โบเด็กไกลชอบแต่งหน้านี้ ลองซื้อคุชชั่นนามิตลับสีชมพูนี้ในเซเว่นไปให้แล นอกจากตลับมันน่ารักแล้ว ปกปิดดีมากเลยก็กันน้ำกันเหงื่อได้ดี แลตา ปัดได้แลนี่ แลตาเตรียมอยู่ ว้าว แล้วใครที่อยู่งามพันนี้อะ ตายแล้ว กิกกี้ชอบอย่างแรงเลย
หลายคนชอบว่ากิกกี้แกงเป็นแต่แกงส้ม หลังบานี้กิกกี้แอดวานซ์แล้วนะ กี้แกงเทมาสองหนแล้ว รอบนี้แกงฉู่ฉี่ กี้ก็เทน้ำเทลงไปนะคะ เป็นไงคะ จริตปลายจวักของกิกกี้ สวยเลิศสมคำล่ำลือไหมคะ ตั้งไฟพอน้ำทิเดือดพลุ่งๆ พันนี้ ก็ใส่หัวทิเลยค่ะ ถ้าเทหัวทินี้เป็นเสน่ห์ปลายจวักของกิกกี้เองนะคะ ผัวที่บ้านใครเบื่อๆ เวลาทำกับข้าวเข้าครัวก็ใช้ท่ากิกกี้ได้ ผัวรักผัวหลงทุกคนค่ะ ปรุงจนได้รสชาติตามที่เราอยากได้แล้วก็ใส่ปลาไปเลย กิกกี้ก็คอยนะคะ ถ้าให้แกงเดือดปุดๆ แล้วก็ตักใส่ถ้วย คุณนายเขาอยากกินคนเดียว กิกกี้แกงปลาสี่ตัวเลยค่ะ พรุ่งนี้โรงเรียนปิด คุณนายตื่นมาจะได้มีแกงกินต่อ โรยพริกชี้ฟ้ากับใบกรูด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงฉู่ฉี่กิกกี้